โอเค เก่งมากลูก
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ3 2 1ค่ะนะคะ
ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และมูลนิธิความหวังใหม่ นักสังคมสงเคราะห์รับหน้าที่เป็นพิธีกร
เป็นประธานในกิจกรรม ชุดนักเรียนใหม่ ให้น้องยิ้มระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และมูลนิธิความหวังใหม่ New Hope Foundation ในวันนี้ กระทรวงการพัฒนาสังคมมีภารกิจในการส่งเสริมครับกลุ่มเป้าหมายให้มีศักยภาพ โดยเฉพาะ เรื่องเด็กและเยาวชน กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการประสานความร่วมมือ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และมูลนิธิความหวังใหม่ New Hope Foundation ในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กในความอุปการะของสถานรองรับ ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ถือเป็นการสร้างหุ้นส่วนทางสังคม สู่สวัสดิการที่ยั่งยืนภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรี วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของหุ้นส่วนในการส่งเสริมสวัสดิการเรื่องของเด็กเยาวชน ให้ตรงกับความต้องการและการขับเคลื่อนรูปแบบสวัสดิการใหม่ๆ ในการส่งต่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รูปแบบกิจกรรม ชุดนักเรียนใหม่ให้น้องยิ้ม ทางมูลนิธิความหวังใหม่ New Hope Foundation ได้ส่งมอบให้กระทรวงพม.เพื่อนำไปให้กับเด็กในความอุปการะในสถานรองรับจำนวน 31 แห่ง ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จำนวน 1,000 ชุด โดยในวันนี้มีตัวแทนจากเด็กจากสถานรองรับจาก 5 แห่งมาร่วมรับมอบชุดนักเรียน โอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมชุดนักเรียนใหม่ให้น้องยิ้มขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านอาจารย์กนกวงศ์ตงานท่าน เลขานุการรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านประธานมูลนิธิ New Hope Foundation คุณพิสุทธิ์นำเจริญชัยและท่านผู้มีเกียรติและลูกๆที่รักทุกคนครับ ในนามของกระทรวงพม.นะครับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณแทนลูกๆนะครับแล้วก็อนาคตของประเทศไทยทุกคนที่ได้มีโอกาสครับจะได้รับชุดนักเรียนถึง 4,000 ชุด ที่จะหยิบยื่นนะครับต้องบอกว่าชุดนักเรียนในวันนี้ที่ได้รับนั้นจริงๆแล้วน่าจะมีความหมายมากกว่าเพียงแค่ชุดนักเรียน เพราะว่าเครื่องแบบนักเรียนเป็นเครื่องแบบที่ทำให้เกิดความเสมอภาคอย่างแท้จริง จะยากดีมีจนอย่างไร การที่ใส่เครื่องแบบนักเรียนเข้าโรงเรียนนั้น แสดงให้เห็นว่าเด็กทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการที่จะเข้าได้รับการศึกษา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเห็นเด็กๆเติบโตขึ้นมาได้นั้นนะครับ บทบาทคงจะไม่ใช่เพียงแค่กระทรวงพมกระทรวงเดียว คงจะมีหลายกระทรวง แต่ในบริบทที่กระทรวงพมเราดำเนินการอยู่นั้น เรามีหน้าที่ในการที่จะดูให้เด็กทุกๆคนสามารถเข้าถึงสวัสดิการ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครอง ให้เติบโตทั้งกายทั้งใจนะครับอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่จะผลักดันให้ประเทศไทยของพวกเราเดินไปข้างหน้า ซึ่งภาครัฐอย่างเดียวคงจะไม่เพียงพอนะครับ อย่างไรเสียต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่มีจิตศรัทธาและเข้ามาทำงานด้วยกัน ดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณครับทาง New Hope Foundation ที่ให้เกียรติกับพวกเราชาวกระทรวงพม โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานมูลนิธินะครับคุณพิสุทธิ์นำเจริญชัยนะครับ And on behalf of the Social Development and Human Security Ministry, I'd like to thank the chairman of the New Hope Foundation. What we are receiving today and what we are going to give out today, the 4,000 school uniforms, it's not just a uniform that we are handing out to them. We are handing them the equal opportunity and the equity, because I always say that a school uniform is the only symbol that signifies equality and equity. Whether you're rich or the less fortunate one, you are wearing exactly the same uniform. And on behalf of the ministry, we would like to see our children and our future grow up both physically and mentally to become the asset, human asset to our society and to this world. Especially now that Thailand, we are facing the aged society and we have less and less newborn babies. So what we have here is the most precious assets of our country. By giving them such opportunity, our ministry truly appreciates what we have been receiving. In order to moving forward, we cannot work alone. We need support from our colleagues in the government sector, in other ministries. But most important of all, I believe all the hands from private sectors, from private organizations such as New Hope Foundations would truly help us a long way and to ensure the bright future of our children. And we can definitely not work alone, and we truly appreciate your kind effort and your kind contribution to our society in wanting to see our society and the whole, the global community move forward. We cannot leave anyone behind, especially our youth and our children, which is one of the major goals of our ministry, to make sure that They are growing up to be a sound, both physically and mentally, people of our society. So once again, on behalf of the Ministry of Social Development and Human Security, I'd like to thank Khun Pisut Namcharoenchai, the chairman of the Society of the foundation, and all the staffs at the foundation for putting up 4,000 school uniforms. That's a significant number of uniforms, and I believe our children would certainly truly benefit from it. And thank you very much once again, and looking forward to our future cooperation. Thank you very much.
Testing. Honorable Minister Varawut Silpa-archa, Professor Dr. Kanok Wongtrangan, Advisor to the Minister of Social Development and Human Security, Mr. Anukul Pitkeo, Permanent Secretary, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. It's a great honor for us to be here today. We are deeply grateful for the opportunity to meet with you all and to present our donation of over 1,000 school uniforms to school children in need. First, I would like to extend our sincere thanks to Honorable Minister Varawut Silpa-archa and Professor Dr. Kanok Wongtrangan for their kind presence and support. Your leadership and dedication to social development are an inspiration to us all. Allow me to take a moment to introduce our foundation. New Hope Foundation is a non-profit organization committed to making a positive impact in society. We are a non-political, reliable, and responsible group of volunteers working together to help those in need and build a better world for everyone. Our foundation is based on values of fairness, understanding, and tolerance, and we approach our work with love and care for all people, regardless of their background. Our mission is to find solutions to the urgent problems faced by people in need, no matter their religion, language, or ethnicity. We work hard to help them with respect, dignity, and care, making sure their needs are met without losing their self-worth. All of our work is done by volunteers who give their time and energy selflessly, and we are proud of what we have been able to achieve through this collective effort. Our vision is to be an organization that serves all of humanity. We aim to create lasting solutions that support social unity and help people live better lives.
We believe that by continuously improving our services and working together with others, we can create a stronger and more supportive society for everyone. Our working principles guide everything we do. These include ensuring the education and development of young people, as they are our future, supporting the ideas and voices of youth to help them innovate and grow, improving people's skills, sharing knowledge, and encouraging collaboration, working together with other organizations and foundations to strengthen our impact. We are also dedicated to helping a wide range of people in need, including supporting those who are sick, people with disabilities, the elderly, orphans, and families. We provide emotional support and ensure that everyone, no matter their situation, feels valued and cared for. Additionally, we offer parenting, education, and regularly organize seminars and courses to promote learning and growth. Today, we are proud to donate over 1,000 school uniforms to children in need. We believe that education is one of the most important ways to support children's future. And having the proper school uniform is a small but important step toward making sure these children can attend school with confidence. We hope that this donation will help reduce some of the burdens they face and give them the chance to focus on their studies and dreams. On behalf of the New Hope Foundation, I would like to thank the Ministry of Social Development and Human Security once again for your support. Together, we can make a positive difference in the lives of many people, especially the children who are the future of Thailand. Thank you.
ต้องขอขอบคุณท่านพิสุทธิ์ นันเจริญชัยครับ ประธานมูลนิธิ New Hope Foundation ที่ท่านได้กล่าวมอบชุดนักเรียนเพื่อน้องในสถานรองรับเด็กในวันนี้ครับ แผ่นดินเดียวกัน ชื่อผลงานว่าอัตลักษณ์บ้านฉัน จัดทำโดยเด็กหญิงวันนูฮีดายู แวยูฮันครับ
โอเคครับ มองกล้องครับพร้อมครับ
มองกล้องนะครับน้องๆ ยิ้มให้กับกล้องสวยๆเลย
ใช่ไหมครับ ครับ วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ New Hope Foundation นะครับที่ยืนอยู่ข้างๆกับผมนี่นะครับในการที่ทางมูลนิธินั้นได้มีจิตศรัทธามอบชุดนักเรียนนะครับ 4,000 ชุดให้กับลูกๆที่ ต้องการแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ต้องบอกว่าการที่กระทรวงพม.จะทำงานนั้นนะครับเราอยากจะเห็นอนาคตที่สดใสของลูกๆหลานๆอนาคตของประเทศไทยให้เติบโตขึ้นมามีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ การที่ทางมูลนิธิ New Hope Foundation ได้มอบชุดนักเรียนถึง 4,000 ชุดให้กับลูกๆในวันนี้เป็นการหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาเป็นการหยิบยื่นความเท่าเทียมให้กับลูกๆทุกๆคนเพราะว่าชุดนักเรียนนั้นเป็นตัวแทนของความเสมอภาคไม่ว่าจะยากดีมีจนก็จะใช้ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่ทางมูลนิธิได้เข้ามาสนับสนุนในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าลูกๆจำนวนหลายพันชีวิตครับจะได้รับประโยชน์และที่สำคัญก็จะได้มีอนาคตทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันทุกๆคนวันนี้ประเทศไทยกำลังต้องการนะครับคนรุ่นใหม่ต้องการกำลังของเด็กๆเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมาแล้วมาช่วยกันพัฒนาประเทศไทยของพวกเราบริบทของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเราคงไม่สามารถทำงานตัวเองด้วยตัวเองได้เพียงแค่กระทรวงเดียวต้องทำงานกับกระทรวงอื่นและที่สำคัญต้องมีการสนับสนุนจากภาคเอกชนและภาคประชาสังคมอย่างเช่นกรณีของมูลนิธิ New Hope Foundation ในวันนี้ดังนั้นในนามของกระทรวงพม.ครับพวกเราทุกคนนะครับทั้งท่านที่ปรึกษานะครับท่านอาจารย์กนกวงศ์ตระหง่านท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงและผู้บริหารกระทรวงทุกคนวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ New Hope Foundation ที่ได้เข้ามาเป็นอีกหนึ่งกำลังในการที่จะมาช่วยให้ทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยนะครับอนาคตของประเทศไทยของพวกเรามีความมั่นคงและเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ
ถามถึงเรื่องของสถานการณ์ภาคใต้ตอนนี้ค่ะ ได้มีการวางแผนในการส่งต่อความช่วยเหลือกับเด็กๆยังไงบ้าง
วันนี้เรามีศูนย์บริหารการดูแลนะครับพี่น้องกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติหรือว่าสบปภ.นะครับอยู่ในภาคใต้แทบจะทุกจังหวัดแล้ว ศูนย์นี้จะมีหน้าที่ดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับคนสูงอายุคนพิการนะครับแล้วก็ เรียกว่าสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวต่างๆที่มีความเดือดร้อนมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าศูนย์ช่วยเหลือทั่วไปก็จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในภาพรวมแต่ว่าแต่ละกลุ่มที่กระทรวงพม.ดูแลนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กจะมีความต้องการมากกว่าปกติอย่างเช่นพื้นที่ที่จะให้เด็กๆได้เล่นนะครับได้ผ่อนคลายนะครับและมีกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กๆนั้นทางศูนย์สบปภ.นะครับเรามีเจ้าหน้าที่เรามีนักสหวิชาชีพในการที่จะรองรับนะครับน้องๆลูกๆหลานๆของพวกเราอย่างเต็มที่นะครับในภาคใต้
ค่ะตอนนี้ได้สำรวจความเสียหายของพื้นที่แต่ละจังหวัดบ้างหรือยังคะในส่วนศูนย์ดูแลเด็กเล็ก
บางศูนย์ของเราก็โดนน้ำท่วมไปครึ่งศูนย์แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่พม.หรือว่าทีมพม.หนึ่งเดียวของเราในแต่ละจังหวัดนั้นก็ได้ระดมสรรพกำลังนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาร้องเรียนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกระทรวงพม.ทีมพม.หนึ่งเดียวในจังหวัดภาคใต้นั้นเนี่ย นับหมื่นชีวิตนะครับกว่าหมื่นชีวิตจากนั้นแต่ละเคสแต่ละเคสนั้นทางทีมพม.นั้นเนี่ยเราก็จะติดตามทีละบ้านทีละบ้านแต่ที่สำคัญมันไม่ได้จบเพียงแค่ตอนช่วงน้ำท่วมและน้ำลดเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นการฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการฟื้นฟูอาชีพนะครับแล้วก็สภาพจิตใจนั้นมันยังจะต้องดำเนินการ6เดือนถึง ประมาณ6เดือนถึง1ปีและที่สำคัญนะครับที่กระทรวงพม.ของเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไปเข้าประสานงานที่วอร์รูมของสบปภ.นะครับเพราะว่าที่กระทรวงพม.เราเนี่ยเรามีวอร์รูมที่จะประสานกับศูนย์สบปภ.เนี่ยอยู่ในทุกๆจังหวัดนะครับจะ video conference แล้วก็สอบถามว่าแต่ละพื้นที่นะครับต้องเดือดร้อนอะไรแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับต้องการอะไรเข้าไปช่วยเสริมกำลังบ้างและพี่น้องประชาชนเข้ามาใช้บริการเราเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ในการที่จะทำให้ เรียกว่าให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไอ้ความเดือดร้อนของเราเอาไว้ก่อนแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้อุ่นใจแล้วก็สบายใจครับว่าพม.ของเรานั้นพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงยามที่เกิดปัญหาภัยพิบัตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามี เรียกว่าความเดือดร้อนเร่งด่วนนะครับเรายังมีสายด่วน 1300 นะครับศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนที่พร้อมรับสายของท่าน 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ